โอเคนี่ครับเทียนประมาณ200เล่มนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ๆแก๊งแมวเหมียวก่อนครับคนไหนจะเริ่มก่อนมา
พี่ไทย
พี่ไทยก่อนเลยเหรอ
ท็อป
พี่ท็อปมาพี่ท็อปได้พี่ท็อปได้
เลย
อย่าลืมเล่มละ10 บาทพี่ท็อปเอาดีๆเอาดี
ๆพร้อม
ลมเดียวนะลมเดียวนะ ลมเดียวเอาเลย อุ้ย
อะไร ไฟช็อตไฟช็อต
ตลกหรือว่าอะไร
พี่ท็อปทำได้
ใหม่นะไม่เอาใหม่นะเอานี่เลยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 26 26 27 28อ่ะ28ทำไป280 บาท อยากจะบอกว่าน่าอายมากพี่ทัพอันที่สองใคร
ไม่เกี่ยว
จาตุรงค์
จาตุรงค์
เทคนิคเป็นไงเทคนิค
ไม่ต้องแรงมากแต่ว่าซื้อเข้าไปเยอะๆแล้วค่อยๆเป่าถ้าเกิดว่าแรงมากมันหมดทีเดียวแป๊บเดียว
อ๋อคุณจะเก็บลมเอาไว้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
แล้ว
ไปเทียนจะหมดแล้วเทียนจะหมดแล้ว
พร้อม
เลย
มันจะ
อย่างนี้มือไม่มี
ลีลาเยอะ
เอ้าพร้อม
ไม่ลูกเราก็มีอะไรครับ
พร้อมพร้อม มา
พร้อมดิ
ได้เลยได้เลยพร้อมเป่าหนึ่งเป่า โอเค ไปโอ้โหเทคนิคเยอะมากเลยเทคนิคเยอะมากค่อยๆเป่าไล่
ไม่ได้
แถวนี้19 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
52
52
52
โอเค
หมด52อัน520 บาท
ดีขึ้นมาหน่อยนึง
พี่คนต่อไปพี่น้องเหมียว
ต่อ
ไปแดนนี่ ศรีภิญโญผู้ซึ่งเป่าเทียนจนกระทั่งทุกวันนี้เมียเขามีท้องแล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วย
Happy birthday
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดพร้อม เริ่มได้ โอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เช็คที่โรงพยาบาล
หน้าแดงเลย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะเยอะนะโอเค
นับพรุ่งนี้ผมนับพรุ่งนี้
คุณนับพรุ่งนั้นมาผมนับพรุ่งนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 50
31ครับอันนี้
ฝั่งผม50
ฝั่งนี้31ครับ
81อันนี้ไงนี่ไงก็นี่ไง
81อ่ะหูเจ๋ง
81ผมให้ไป85เลย85แถมให้ผมแถมให้
81คุณให้อีก4แต้มเป็น85
85
85คือคุณให้เพิ่มอีก400
40 บาท
ใจดี
40 บาท
40 บาท
ดีมากของหนู
เยี่ยม
ของหนู26พี่โปให้อีก4ได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวให้แถมไม่ยอมตั้งใจ
อะไรวะ850 บ ไปก่อน
กระจังกระจัง
กระจังกระจังไหมลูกกระจังเอาได้เยอะๆกระจังอย่าให้เสียชื่อพี่เขา
นางเตรียมตัวดีนะ
พร้อม หนึ่ง สอง สาม ว้าว แถวนี้นะแถวนี้นะมาแล้วนะ19 19
นั่นแหละอัพลืมเลย37
37ของผม76โอ้โห ร้อยกว่าอันนะร้อยกว่าอันเอาไปเลย120อัน120อัน1,200 บาท2,900แบบนี้ตอนนี้มันมา2,900โอ้โห
มา
เนี่ยมาแล้ว
พร้อมแล้ว
นี่จับตาให้ดูให้ดีวันนี้
สูตรเข้าปอด
ร้อยต้องมีร้อยขึ้น
อะไรนะ เฮ้ยเด้ มันจับมา แต่ว่ามันจับแบบแล้วมันจับ
ปลายมันปลายอะมันปลาย
โอเคสีชมพูหายหมด40 40แล้วคุณจะลง
27
8 3 27 100 100 110 120อัน1,200 บาท ต่อไปเป็นกอบโชคครับ
เย้ได้ให้หนูด้วย
อ๋อ ครับ
ลืมเลย ไม่ขึ้นให้
มันไม่ขึ้นเลยเบิ้ลเลย
มันทึบมันทึบ ลืมตัวเครื่องนี้ไปนะเครื่องนี้ไป
3 กับ 12 57
46
57 46
ไม่เร็ว
ร้อยหนึ่งประมาณร้อยนิดหน่อย
เกินด้วย
นิดหน่อย
7
ให้ไป110เลย
110 110 110
ได้103
1,100 บาท
พี่นุ้ยเลยพี่นุ้ยต้องมีร้อยขึ้นอ่ะ
พี่นุ้ย เอาหมดเลย
คาถานิดนึง
มีคาถา
การจะเป่าเทียนเป่าธูปอะไรก็ต้องมี
ดัง
รอดูอยู่รอดูอยู่
ดังดัง
เดี๋ยวเจ๊ก็มาไปกันเด้อมากันโอ้ โอ้ย
เอาแล้วไปเลย
เฮ้ย นี่พอ
จะหมดแรงเลย
เหนื่อย
เลยไม่มีเลย
แต่
ไอ้นุ้ยทำไงไม่ได้นับเลย
เป่าอย่างนั้นก็ไม่ได้นับวะ
48
48
ไม่50ไปเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ปาแปงแพรวแล้วก็เอกพันธ์ครับโอเค
เอาเลยแพ้ว
แพรวแพรวเว้ย
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันกดดัน
กดดันทั้งเลย
โอเค
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ต้องมาสับปกติ ไม่ต้องอะไรเลยเป่าอย่างเดียว
ส่วนพลังมันก็ออกไปแล้ว
โอเคแถวนี้อันนี้เหลือสี่
ที่เหลือดีกว่า
อันนี้เหลือสี่16
นับที่เหลือง่ายกว่า
16 15
ที่เหลือง่ายสุด
16นะอันนี้ของฝั่งผมนี่แค่นี้นะ
15เป็น
16 15 16
66
66
60
66 120เอาไป130อันนะ น้องแพรมากกว่าเพื่อนเลย
ไม่ต้องมารำคาญไงไม่ต้องมานั่งแบบว่าเดี๋ยวลงคาถาเดี๋ยวอะไร
อันนี้ลงให้500จบไหม จบไหมรวบ500จบไหม สมกเต๋สมกเต๋เลย
มันปกติอ่ะ
คุณกับปาแปงคุณกับปาแปง
เอาก่อน
ตอนนี้ 6,950 บาท 6,950 บาทเฮ้ยสองคนจะถึงหมื่นเหรอ
ถึง
จริงป่ะเนี่ย
ครับ เลย
ปั๊บ หนึ่ง สองสาม
ไม่ได้มากกว่าสมกเต๋เลย
ครับ53กับ72
5 3 7 2 5 125 125โอเคเป็น130ไป130ขนาดนี้8,250ใช่ไหมเท่ากับคุณทำอีกประมาณสักโอ้โห100 กว่าอันว่ะ170 กว่าอันเลยเกือบหมดเลย
ได้
ถึงจะครบหมื่นเนี่ย
ไม่ได้กดดัน
ไหม
อันนี้กดดันผม
ไม่ได้กดดัน
กล้องแพนไปทางอื่นก่อนได้ไหมแล้วก่อนเป่าแกแพนไปทางอื่นเสร็จแล้วปั๊บเราช่วยกันเป่าสองแถวก่อน
พอแพงกลับมาปาแปงเป่า
พอดีเลยอะไรเงี้ย
เอาไหมไม่ได้
ไฟลุกนานยิ่งดับยาก
เราต้องยุติธรรมพร้อม ต่อแป้ง175แท่งสิ่งที่คุณต้องการ พร้อม พร้อม
เลย
เฮ้ย เหลือ
ที่เหลือที่เหลือที่เหลือ
แถว
7กับ
7กับ19
7กับ18เลย
18 25 25ที่ติดอ่ะ25จบเลย
ที่ติด
ทั้งหมดมีเท่าไหร่ล่ะที่ติดอ่ะ25
โอ้ยก็75 75
ที่ติด25แปลว่าลบไป
175
175 175แท่ง1,750 บาท เก่งมากเก่งมาก1,750 บาทพันนั้นพวกเราบวกของเก่า8,250 บาทรวมเป็น
เงินทำบุญเงินทำบุญ
ไอ้เครื่องนั้นเท่าไหร่นะ3 ล้านเนี่ย
3 ล้าน
โอเคแต่ว่าพวกเราได้ช่วยกันนะทำให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนะเดี๋ยวไปบริจาคให้นะครับ 10,000 บาทครับ
ครับสำหรับกับผมนะครับตัวแทนของมูลนิธิรามาธิบดีนะครับต้องขอขอบคุณรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับและก็ทีมดาราหลายๆท่านด้วยกันที่มาร่วมเกมร่วมเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็มอบรายได้ส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อไปสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์และก็กับผู้ป่วยยากไร้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณครับ